ถ้าเกิดมาแล้วยังเดินไม่ได้เจ็ดก้าวนะ ก็อย่าริอาจมาห้าวกับอาตมานะเว้ย ศึกมหาคนชนเทพ ในขณะที่ความหวังของมวลมนุษยชาติกำลังจะดับสลายลง มันเหมือนกับว่า เมื่อไรที่ไฟทุกดวงดับสนิท ไม่นานนั้นเอง ก็คงจะมีแสงไฟสักดวงปรากฏขึ้น เหมือนกับในกรณีของเทพผู้นี้ ศากยมุนีได้ชื่อว่าเป็นเทพผู้นำทางเป็นแสงสว่างให้แก่มนุษย์ และผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ในใจลึกๆของเขาแล้ว ต่อให้กายของตนนั้นจะเรียกได้ว่าเป็นเทพ แต่ข้างในของเขานั้นยังคงเคียงข้างมนุษย์เสมอ ไม่ว่าจะยามเจ็บไข้ ยามมีสุข หรือแม้แต่ยามที่จะต้องเอาชีวิตเข้าแลกก็ตาม
กระแสกำลังมานะทุกคนนะเรื่องนี้ อ่ะ มีใครได้ดูแล้วบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่าเป็นยังไง ส่วนใครที่งงก็รออ่านคอมเมนต์นะ เดี๋ยวมีคนที่ดูอยู่แล้วที่มีข้อมูล เดี๋ยวเขามาคอมเมนต์ให้อ่าน จัดไปทุกคน